แล้วมาอยู่ในมือคนที่ไม่เป็นแบบพี่เนี่ยแหละเดี๋ยวรู้เรื่อง ต้องศึกษาไป
ไม่ได้ขายไม่พอแถมซ่อมด้วย
ใช่
ใช่
แล้วมีแก้เขินแก้เขินทำเป็นหูดับไปนะไม่ได้ยินเสียงกูอยากชอบเลยเขินได้เขินนะเขินไม่ได้ยินเสียงกูอยากชอบ ทำฟอร์มคิดว่าเราไม่รู้ไงทำเป็นชี้ยกชี้ พอช่างมาทำเป็นได้ยินเฉยเลยกูอยากชอบ คิดว่าผมไม่รู้เหรอฮะ
หน้าแดงเลยเมื่อกี้คือแบบไปถึงคือไปถึงเช็คราคาเช็คราคาเช็คราคาห้าซียูห้าซียูห้าซียูสักพักเช็คดิหมูมีเท่าไหร่พี่มีหมูเท่าไหร่ เชี่ยไม่มีหมู เชี่ย เศร้าเลยเมื่อกี้
เราจะได้แข่งกันตอนไหน
พี่ต้องใจแข็งกว่านี้หน่อยไม่ได้ยินจนถึงแบบที่สุดอะจนช่างแบบมาแล้วให้แบบนัวเนียบอกเลขกระเป๋าแทนอะ
ไม่ได้ยินจริงๆเมื่อกี้คือไม่ได้ยินจริงๆแล้วก็ต้องรีหูทีนึง จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเหลี่ยมอะไรอยู่แล้วตรงนี้
ไอ้เดี๋ยวผมไปหนึ่งไข่ไว้ตรงนะ
เออไปด้วย โอ้โหเมื่อกี้แม่งเลย
ย้ายไปหนึ่งหอยแป๊บนึงนะ
เขาเรียกว่าหนึ่งปีกหนึ่งปีกใช้คำใหม่เรียกว่าหนึ่งปีก
หนึ่งปีก
หนึ่งปีก
อุ้ยหมวกน่ารักพี่ตาอันเนี้ย
พี่มีทุกสีไม่ต้องห่วง <laughs> สีนี้มันสีเหลืองไงโอเค
มาแล้ว อันนี้รอใครคะ รอถนน
รอถนนรอยาย
ยายอยู่นี่ไหม
ยายเป็นหนึ่งปีก
อ๋อ
รอขอบ
โอ้อาสามสองก็ชนะดิเอ้ยไม่หรอกไม่หรอกมันทางคดเคี้ยว
ต่อให้ก่อนสามสิบวิ
เชด
แล้วพ่อพาโบอ่ะ
ไม่เห็น
ต้องโทรถามไหม
พ่อพาโบนะ เฮ้ยเฮ้ย รถพี่ด้า
อืมรถถนนแหละ
เอาจอดไหนอะ
อ่าอ่าอ่าดิโชว์ด้วยอ่ะ
มาแล้ว
เอายังไง
หล่อบอส
โอ้
โอ้หนูลูกหนูหนู
ไม่พี่มันได้อีกคันหนึ่งนะเนี่ยมันนะ
ค่อยๆขยับ
ตั้งโทรหาพ่อพาโบหน่อย ได้
ขับเอาไปชนมาเหรอวะ
ไม่ได้ชนเลยไม่ได้สะกิดเลย
ใช่เหรอ แต่จกหลังกูแตก กูขับมา ไม่แตก
หน้าจอผมไม่เห็นทำไมผมไม่เห็นแตกเนียนกริบเลย
แตก จกหลังแตกวะ
แตกเนี่ยผมถ่ายรูปลงทวิตให้ ฮัลโหลพ่อพาโบอยู่ไหนครับ ฮัลโหลไหมครับ ฮัลโหลได้ยินผมยัง
จกแตกไปหมดเลยว่ะรถ
พ่อพาโบได้ยินผมยัง
พอลองดิฟลงนะ
ได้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 
ทำไมหน้ายู่หน้าเบี้ยวหมดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ศึกษาก็ต้อง <laughs> แล้วมาอยู่ในมือคนที่ไม่เป็นแบบพี่เนี่ยแหละเดี๋ยวรู้เรื่อง ต้องศึกษาไป
ว่าน่าจะมีล้อแบก
ล้อหน้าดูดท่อไปเลยแช่ดูดดูดท่อ นี่แหละทำไมมันยู่ไง มัน
กระโปรงใสอ่ะผมนึกว่าไม่ใส่ฝากระโปรง
สายใสคือถ้ามองด้านข้างมันจะเป็นสีดำ คือออกตัวไม่ต้องปล่อยปล่อยคันเร่งอ่ะมันถึงจะแบบเข้าไม่งั้นแม่งปัดแบบบู๊บู๊บู๊ นี่มันขับเคลื่อนล้อหน้า
รถพี่ขับไปดีก็เร็วอยู่นะ เร็วมากนะ
สองร้อยอ่ะ เจ๊
เนี่ยโด
เป็นไงบ้างพี่ชาย
สุดยอด
แต่น้องน้องก็ไปตกเขามาเราเรียกช่างหรือเปล่า
เอ้าเหรอถึงว่าเละไปหมดเลย
เลยเป็นงู
เออ
เดี๋ยวน้องใจให้
โอเคนะน้องพันเรียกช่างให้หน่อยแล้วกัน
อ่า
ได้ค่ะ
คนคนอื่นซ่อมไหม
บอสมาไหม
เหมือนกันนะมีใครซ่อมไหมอ่ะ เดี๋ยวเรียกมันเราไปก่อน
แล้วมีใครอยากเอาไปขับอีกไหมอ่ะเผื่อจะได้ซ่อม
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องเรียกหรอกเดี๋ยวแข่งเสร็จน่าจะได้
อุ้ย บังปลดล็อกคันนี้หน่อยดิ ปัง ปลดล็อกคันนี้หน่อย
ฟังไม่ได้ล็อก
ขึ้นไม่ได้อ่ะ อันนี้มันขุมพลังนะคันนี้คันนี้เขามีพลังขับสี่เลย
สวัสดีครับพี่นัวเนีย
เฟี้ยวๆเลย เออของเธอผมยังไม่ลองเลยนะ เสียงมันเหลาเลย
คือหนูว่าถ้าหนูมีรถหนูก็ต้องแต่งเกาะเหมือนกัน <laughs> ไม่ไหว
ว่าจะแต่งเกาะก่อนแล้วค่อยแบบเก็บตังค์แต่ง engine
อืม
แล้วค่อยเทอร์โบ
ใช่หนูก็ว่าหนูหนูต้องบังคับเกาะก่อน
นัวเนียหรอ
แล้วแม่เก็บตังค์แต่งงาน
เพราะว่า
เราอะเหรอ
ไม่แต่งงานกับอาเธอร์
เฮ้ย นึกว่าจะ
เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ เหรอ
กินข้าว
กินอะไรวะ
หมูทอดกระเทียมไข่ดาว
เฮ้ยน่าสนใจ
ไม่ไหวอ่ะ
บอสอ่ะ
เดี๋ยวมา ส่ง จี พี เอส ส่งรูปไปแล้วพี่โทรตามเดี๋ยวก็ได้
ดีครับพี่